ทำนายดวงชะตา ลัคนาราศีสิงห์ เดือนมีนาคม 2564 ชาวลัคนาราศีสิงห์ เมื่อดาวพฤหัสบดีให้คุณแก่ท่าน ขอให้ท่านหมั่นทำบุญ ทำกุศล ไหว้พระ สวดมนต์ ตั้งจิตตั้งสมาธิให้มั่นคง ให้พร้อมที่จะลุยเลยในปีนี้ ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้น เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มคิด เริ่มทำ มีการแข่งขัน ชิงดีชิงเด่น มีความมั่นคง เจริญก้าวหน้า หรือมีการขยับขยาย เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง เพราะท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบสูง กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ช่วงที่ดี คือตั้งแต่วันที่ 29 มีนา ยาวไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนา ช่วงนี้จะเด่นมาก แต่ถ้าช่วงที่เด่นรองลงไปคือ ตั้งแต่ 15 มิถุนาไปจนถึง 28 กันยายน ดาวราหูโคจรมาอยู่ในเรือนการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จตลอดปี ถึงแม้บางเดือนจะลดน้อยถอยลงไป แต่ก็ยังดีอยู่ ขอให้ท่านมีมานะอดทนขยันหมั่นเพียรให้มากๆ ท่านจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและมั่นคงตลอดปี ดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เป็นดาวแห่งการเป็นผู้นำ เจ้าของธุรกิจหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าอาหาร ของกินของใช้ต่างๆ หรือธุรกิจการให้บริการทุกประเภท หรือศิลปะศิลปินทุกแขนง ท่านจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมนี้ ไปตลอดทั้งปี เรื่องการเรียน ถ้าท่านจะสอบเข้า หรือสอบเพื่อให้จบ หรือจะทำรายงาน หรืองานวิเคราะห์งานวิจัยต่างๆ หรือทำโปรเจกต์เรื่องเรียน ท่านก็จะสอบผ่านอย่างฉลุยดีเยี่ยมในเดือนนี้ เรื่องการเงิน คือดาวพุธเป็นดาวการเงินของท่าน และดาวพุธเดินดีตลอดทั้งปี และอาจจะเด่นมากในเดือนมีนาคมนี้ ธุรกิจกิจการของท่านจะเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยมากในเดือนนี้ การเงินจะเข้ามาในทุกๆทางของดวงชะตาของท่าน เรื่องความรัก ท่านจะเจอรักต่างวัย หรือมีคนอายุน้อยกว่าท่านมาสนใจท่าน หรือจะพบเจอคนถูกใจในที่ทำงาน หรืออาจจะแต่งกับงานก็ได้ หรือจะเจอคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว ถ้าเข้ามาในเดือนนี้ หรือเดือนมีนาคมนี้จะเป็นคนที่ดีมากๆ คู่ของคุณจะคอยส่งเสริมและเกื้อหนุนดวงชะตาของท่าน ส่วนเรื่องสุขภาพ ดาวเสาร์และดาวพระอังคารเป็นอริกับดวงชะตา ให้ท่านระวังจะเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือเกี่ยวกับฟัน หรือกระดูก และระบบภายใน ให้ระวัง เรื่องไขมันสะสม จะเกิดโรคอ้วน หรือหลายๆโรคตามมา ขอให้ท่านหมั่นตรวจสุขภาพร่างกายอยู่เสมอๆ แต่ให้ระวังหลังจากเดือนมีนาคมนี้ไปแล้ว สีที่เป็นมงคลในเดือนนี้คือ สีเขียว สีส้ม สีฟ้า เลขที่เป็นมงคลเสริมดวงชะตาของท่านคือ เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 8 สำหรับการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เดือนมีนาคมนี้ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงานความรักและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ